การเลือกซื้อบ้านสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าราคาบ้านที่เหมาะสำหรับเราและมีความเป็นไปได้เนี่ยควรจะเลือกที่ขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ต่อมาเนี่ยจะเป็นการยอดคำนวณที่จะต้องผ่อนชำระต่อเดือนนะครับก็มาประเมินดูว่าเรามีกำลังที่จะผ่อนไหมก็ดูจากรายได้ของเราเองนะครับถัดมาจะเป็นการดูในเรื่องของสินเชื่อนะครับก็คือบ้านในโครงการจัดสรรมีรายชื่อธนาคารโปรโมชั่นต่างๆให้เราเลือกมากมายเลย ขั้นตอนถัดมาจัดเตรียมเอกสารนะครับสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวการเตรียมเอกสารหลักๆนะครับถ้าเราทำนิติบุคคลเป็นบริษัทเนี่ยก็มีงบการเงินครับเอกสารบริษัท แต่ถ้าเราทำอิสระทั่วไปก็จะเป็นบิลซื้อบิลขายบัญชีรับรายจ่ายแล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับก็ดำเนินการยื่นสินเชื่อกับธนาคารได้เลย เสร็จแล้วแอปพูประเมินแล้วอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ถึงขั้นตอนของการจ่ายเงินให้กับผู้ขาย แล้วก็เซ็นสัญญาดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์นะครับขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเลยนะเงินสำรองจ่าย เราควรที่จะมีเงินสำรองจ่ายในการจ่ายเงินทำสัญญา วางดาว จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวันที่เราดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์นะครับแล้วก็มีค่าส่วนกลางค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ การซื้อบ้านสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวแน่นอนแหละดูซับซ้อนมากกว่าคนที่ทำงานประจำนะครับเพราะแบงก์มองว่าคนทำธุรกิจมีความเสี่ยงกว่า แต่ถ้าเรามีการเตรียมการแล้วก็วางแผนเนี่ยเรื่องการซื้อบ้านก็ไม่ยากเกินความสามารถครับถ้าใครอยากรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบ้านอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตาม Capital Asset นะครับ